วัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็โอ้ยนะครับ พี่น้อง FC นะ ในเมื่ออาจารย์ไหลออกมาพูดนะครับ เรื่องศาลไคฟงนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> นะ นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> โอ้ แม่กับลูกนี่ไม่รู้จักกันที่ว่า <laughs> โอ้ แม่กับลูกไม่รู้จักกัน โอ้ ว่าเป็นใคร โอ้ย ตายแล้วว่าอียานนี่เป็นใคร <laughs> กูฮาเลย โอ้ เกิดมหกรรมการตอแหลเกิดขึ้นอีกแล้วครับ พี่น้อง FC ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> เอาเป็นหยังสูคือบ่รู้จักกันล่ะบัดนี้เหรอ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC จั่งใดคือบ่จักกันล่ะนี่ เอาแม่กับลูกติ ฮู้จักแต่โลกโซเชียลบ่ เอา โอ้ ยังไปกล้าโกหกศาลไคฟงอีก <laughs> โอ้ยนะ โอ้ ยันรับเงินรัวๆ ลงคลิปฉ่ำเลย <laughs> โอ้ย เขาไปกอดกันนี่ เขาไปกอดใครเนาะ ทำไมถึงไม่รู้จักกันเนาะ ฮะ คือบ่รู้จักกันวะ ก็เห็นไปกอดกัน ไปเรียกมงเรียกแม่อยู่นะ คุณวันเพ็ญ ทนายหาข้าวกินเอง <laughs> บ่ โอ้ย คือมาสร้างว่าแท้เนาะนะ หากินเองโลดติบ่ ทนายก็ได้ โอ้ มาสอดเฮือนกักเลย <laughs> มื้ออื่นหลบไปใหม่ โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ ทนายไปได้ขับเครื่องมัน ขี่เครื่องกลับบ่ มื้อนี้คือจั่งใด นอนพุ้นติ คือจั่งใด ฮะ โอ้ ป้าแดง ยายแดง สวัสดีครับนะ <laughs> ไม่รู้จักกัน อ้าว นี่แหละครับ สิ่งที่พูดว่า <coughs> ไม่มีหลักฐาน <coughs> ไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้ โอ้ย ตายแล้ว ขนาดได้นี่ ขนาดได้นี่ พี่น้อง FC ยังแถเลย ยังแถได้เลยครับ พี่น้อง FC แล้วพี่น้องฟังดูครับ ทีนี้ไม่รู้จักกันได้ปะนี่ แม่กับลูกไม่รู้จักกัน แม่ลูกคู่นี้ไม่รู้จักกัน ที่ศาลไคฟง แต่ในโลกโซเชียลว่าครับ กอดกัน รักกัน เรียกแม่เรียกลูก เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะครับ โอ้ ทนายก็น่าจะซักเนาะ รู้จักกันไหม มันยังกล้าโกหกศาลไคฟงอีกครับผม ตายแล้ว โกหกใครครับ ใครเป็นตัวแทนศาลไคฟง นะครับ สาบงสาบานไหมครับ พูดต่อหน้าใครครับ <coughs> ขนาดนี้ยังโกหกได้ครับพี่น้อง FC ถ้าเรื่องอื่นล่ะ ทุกคนตาสว่างได้แล้วครับ ทุกคนเห็นแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็นยังไงนะครับ ขนาดเรื่องนี้มันยังแถได้เลยครับพี่น้อง FC เห็นไหม บอกว่าไม่รู้จักกัน นะครับ ยิ่งอยู่เมืองฝรั่ง ได้เงิน YouTube ดีมากใช่ไหม โอ้ ครับผมนะ <coughs> นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง FC ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าทั้งแม่ทั้งลูกครับ ดิ้นแล้วครับ ตอนนี้ดิ้นไงครับ ดิ้นครับ ด่าคนไปทั่วครับ แม่ก็อะไรปกป้องลูกอย่างดิบดี <laughs> พี่ยูโรสวัสดีครับ แม่กับลูกก็ดิ้นแล้วครับทีนี้ ทนายสุดหล่อไม่ประกันตัวทีนี้ ยังมาแถอีก ยังจะมีความหวังอีก ฮะ โอ้ ยังจะมีความหวังอีกติ ตายอึดตายอยากไงครับ พ่อพระเอกไลฟ์สดก็มาในช่องพ่อพระเอกอีกวันนี้ โอ้ ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ พูดอย่างนี้เข้าข้อเลยนะ เพิ่นว่า เสี้ยมเขาอีกครับ เสี้ยมเขาอีก ให้เขาฟ้องอีกทีนี้ มีคอมเมนต์ทนโท่จากลูกนอกไส้ไง ใช่ มันมีคอมเมนต์ทนโท่อยู่ครับ ในไลฟ์สด แล้วก็เอ่ยถึงกัน จะไม่รู้จักกันได้ยังไงนะครับ พี่น้อง FC จะไม่ติดต่อกันได้ยังไง อันนี้มึงก็โกหกแล้วนะครับ FC จะว่ายังไงครับทีนี้ FC เป็นคนตัดสินเอง เรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตาสว่างได้แล้ว แถค่ะ โอ้ จะไม่แถได้ยังไงครับพี่น้อง FC เขามีหมด สรุปโกหกอีกแล้ว <laughs> มึงไม่อยากอายติ มึงไปโกหกศาลนี่นะ ว่าไม่รู้จักกัน โอ้ย ตายนะครับ พี่น้อง FC กล้าโกหกแม้กระทั่งศาลไคฟง <laughs> โกหกกล้าโกหกแม้กระทั่งศาลไคฟงทีนี้นะ ลองคิดดูครับ เขาจะเอาอะไรไปต่อสู้ ว่าคุณไม่รู้จักกันนี่คือใคร แล้วคุณเรียกเขาว่าเป็นใคร แม่อะไร นี่แหละครับพี่น้อง FC โกหกทั้งๆ ที่เพิ่งสาบาน นี่แหละครับ เพราะไม่กลัวไงครับ <coughs> ไม่กลัวไง ขนาดอยู่ในศาลไคฟงเลยนะนี่ ยังไม่กลัวคำสาบงสาบานเลย นี่แหละครับพี่น้อง FC นี่แหละก็คือมหกรรมในการแถไง เห็นไหมครับ เห็นตัวจริงไหมครับ เขาพูดเอาเองไหมครับ ในนิทานเรื่องนี้ แล้วทุกคนก็ต้องตาสว่างแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ทำไมคดีใหญ่ในนิทานเรื่องนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ ขนาดเรื่องนี้เล็กๆ แบบนี้มันยังโกหกได้เลย มันยังแถได้เลยครับ มันยังบิดได้เลยครับ พี่น้อง FC พี่น้องก็ลองคิดเอาเอง โตๆ กันแล้ว ระดับปัญญาชนกันแล้วครับ ทุกคนก็ต่างมีความคิดนะ เขาก็จะมาวิเคราะห์มาพินิจพิจารณาแหละครับ ทีนี้พี่น้อง FC บอกไม่รู้จัก แต่สามารถนำสืบได้ การใช้โทรศัพท์หรือการสื่อสารหลายอย่าง มันสามารถ คุณนพมาศ มันสามารถ <coughs> นำสืบได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะ การไลฟ์สด การทำคลิป การนั่นนี่นี่นะครับ พี่น้อง FC มันต้องเอ่ยถึงกัน คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ อันนี้คุณก็โกหกศาลแล้ว ขนาดศาลคุณยังไม่กลัวเลย คุณยังกล้าโกหกเลย เพราะอะไรครับ เพื่อต้องการเอาชนะจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> แต่โกหกคนอื่นได้ แต่โกหกใจตัวเองไม่ได้ครับ ไม่รู้จักกันได้ไงแล้วไม่รู้จัก ทำไม นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ โอ้ อีแม่ก็มีคลิปเรียกลูกสาวเต็มๆ ใช่ไหม โอ้ นิทานเรื่องนี้ โอ้ พรุ่งนี้มันกว่านี้ เพราะเขายื่นหลักฐาน ทางจำเลยคอยดูหลักฐานเขาเยอะนะครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ ต้องสู้นะ แค่แก๊กเดียวนะ พี่น้อง FC นะ แค่แก๊กเดียวนะครับเนาะ